น้ำพริกกะปิแบบข้นๆเลยค่ะพี่น้อง พิมพ์ใส่อันนี้บักหลายไง อันอิหยังเกาะ มะแข้ง มาๆค่ะพี่น้อง เจ้านี้เพิ่นสิทอดแซ่บๆค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ ตัวละ 30 บาทค่ะ แซ่บค่ะ น้ำพริกกะปิพอดีเป๊ะเลย ค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บๆมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้อง น้ำพริกกะปิไข่ทอด แล้วก็ปลาทูทอดค่ะพี่น้อง มามาค่ะ เดี๋ยวพิมพ์สิเอาอันนี้ราดลงเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิแบบข้นๆเลยค่ะพี่น้อง พิมพ์ใส่อันนี้บักหลายไง อันอิหยังเกาะ มะแข้ง มามาค่ะพี่น้อง อันนี้ต้องเอาลงก่อนค่ะ มันบ่มีหม่องวาง มาค่ะพี่น้อง ช้อนก็ ช้อนอยากเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง พิมพ์กำลังหาอันช้อนพลาสติกหนาๆอยู่ค่ะ เกรงใจพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ยามกินมันช้อนกระทบจานมันเสียงดัง แซ่บค่ะ น้ำพริกกะปิพอดีเป๊ะเลย ค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง บักแข้งใส่หลายๆกันค่ะ ปลาทูทอดตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เนื้อแน่นดีค่ะ เจ้านี้เพิ่นสิทอดแซ่บๆค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ ตัวละ 30 บาทค่ะ ทอดดีพร้อมนะคะ แล้วปลาทูเพิ่นก็สด เนื้อแน่นดีค่ะ แซ่บค่ะ แก่แหน่อ่อนแหน่ค่ะ หน่อไม้ต้ม แซ่บคักอีหลีค่ะพี่น้อง แจ่มๆ ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เนื้อแน่นดีดี ใส่ให้หมดเลยค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ฟ้าพิมพ์แหน่เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ